สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา สอน การใช้กฏโลปิตาลในการหาค่าลิมิตนะคะ ซึ่งกฏโลปิตาลถ้าเราจะเอาไปช่วยหา ค่าลิมิตมันจะต้องอยู่ใน pattern ทั้งหมด ประมาณ กี่ตัว มี pattern 0ส่วน0ตี้ส่วนตี้ ตี้ลบตี้0คูณตี้0กำลัง0 1กำลังตี้ตี้กำลัง0แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะสอน2 pattern ก่อนก็คือ0ส่วน0แล้วก็ตี้ส่วนตี้นะคะ ถ้าต้องการหาลิมิต f x ส่วน g x เมื่อ x เข้าใกล้ a เราก็หาค่าลิมิตธรรมดาก่อนก็คือเอา a ไปแทนที่ตำแหน่ง x แทน a ในตำแหน่ง x ไม่มีเลข ทั้งบน และล่างก่อน แทนเสร็จแล้วเราดูว่ามันอยู่ในรูปของ ทุกครั้งก่อนจะใช้กฏโลปิตาลจะต้องเอา a ไปแทนที่ตำแหน่ง x ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วดูว่าอยู่ในรูปของ0ส่วน0หรือ t ส่วน t หรือเปล่า เอา2 pattern นี้ก่อนนะคะ เอา a ไปแทนแล้วดูว่าเป็น0ส่วน0กับ t ส่วน t ไหม ถ้าไม่ใช่ห้ามใช้โลปิตาล แต่ถ้าใช่ pattern นี้ ให้เราทำการ diff บน diff ข้างบนส่วนข้างบนนะคะ แล้วก็ diff ข้างล่างส่วนข้างล่าง พอ diff เสร็จ ให้เอา a ไปแทน ถ้ายังอยู่ในรูป0ส่วน0หรือตีส่วนตี diff ต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ข้างบน ไม่ใช่0 0ตีตีก็ตอบได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองทำโจทย์กันนะคะ ข้อ 1สำหรับวันนี้ ลิมิต cos x ส่วนด้วย พายลบ 2x เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วน 2 อันดับแรกเราต้องเอาพายส่วน 2 ไปแทนที่ตำแหน่ง x ก่อน cos 90 พายส่วน 2 คือมุม 90 นะคะ พายส่วน 2 ก็คือมุม 90 องศา cos 90 มีค่าเท่ากับ 0 ส่วนข้างล่าง 2 ตัด 2 พายลบพายได้ 0 อยู่ใน pattern 0ส่วน 0 ถ้าอยู่ใน pattern 0ส่วน 0 ให้เราทำการ diff บน ห้าม diff ผลหารนะคะ ไม่มี diff ผลหาร diff บนก็คือ diff ค่า cos x diff cos ได้ลบ sin x diff ข้างล่างเทียบตัวแปร x diff พายได้ 0 diff ลบ2พายได้ลบ 2 เสร็จแล้วเอาพายส่วน 2 ไปแทน ลบตัดลบ เหลือ sin พายส่วน 2 ข้างล่างส่วน 2 sin 90 มีค่าเท่ากับ 1 ข้างล่างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่ามีค่าเท่ากับ 1ส่วน 2 โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างข้อ 2 ต่อ ข้อ 2 ลิมิต x เข้าใกล้ 0 ทางด้านบวก ln x cosec x cosec x เนี่ยคือส่วนกลับของค่า sin นะคะ เราก็เอา0ทางด้านบวกไปแทน ลอน0ทางด้านบวกส่วนด้วยโคเซก0ทางด้านบวก ลอน0ทางด้านบวก ได้ ตี้ จะเป็นตี้หรือลบตี้ก็ได้นะคะขอแค่เป็นตี้ พี่ก็จะเขียนเป็นตี้เลย แล้วก็ไซน์0มันได้0 1ส่วน0มันได้ตี้ พี่ตีว่าบวกลบตี้เป็นตี้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ เสร็จแล้วพอเรารู้ว่าเป็นตี้ส่วนตี้เข้า pattern ของเรา เราก็เอาไป diff ต่อได้เลย diff ln x ได้1ส่วน x ยังมีคำว่าลิมิตอยู่นะคะ diff cosec x ได้ ลบ cosec x cot x ถูกไหมพี่ diff ถูกไหมเนี่ยไม่นะ x เข้าใกล้0ทางด้านบวก โอเค เสร็จแล้ว มันเหมือนจะซับซ้อนยุ่งยาก อันนี้ก่อนแทนควรจัดรูปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราแทนไปเลยอะโอกาสที่จะเป็นตี้ส่วนตี้อีกรอบหนึ่งสูงมาก เพราะฉะนั้น คืนส่วนกลับตรีโกณก่อน ก็จะได้1ส่วน x ลบ ขอเอาลบมาข้างบนเลยแล้วกัน1ส่วน sin x cot x ก็คือ cos x ส่วน sin x เสร็จแล้ว หารหลักอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้1ส่วน x คูณอยู่กับ sin กำลัง 2x ส่วนด้วย sin กำลัง 2x ส่วนด้วย cos x เท่ากับ ลิมลบ sin กำลัง 2x ส่วนด้วย x cos x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้าน โอเค อันนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดงนะคะ เพราะว่าพี่จะไม่ลบเนื้อหาเดิมออก พอเสร็จเราก็ทำ step เดิม ก็คือ เอา0ไปแทนที่ ตำแหน่ง x ก็จะได้ลิม ลบ sin กำลัง 2x เอา0ไปแทนก็จะได้ลบ sin กำลัง2 0ส่วนด้วย0คูณ cos 0ก็จะอยู่ในรูปของ0ส่วน0เนาะ พออยู่ในรูปส่วน0ส่วน0เราต้องโลปิตาลซ้ำอีกรอบหนึ่ง ดิฟข้างบนดิฟ u กำลัง n ได้ ลบ2เลขชี้กำลังลดลงไป1ดิฟไซน์ได้ cos x ส่วนดิฟข้างล่างมันอยู่ในรูปของผลคูณเราต้องดิฟผลคูณก็คือหน้าดิฟหลัง บวกหลังดิฟหน้า โอเค พอเสร็จแล้วจะจัดรูปต่อหรือลองแทนค่าก่อนก็ได้นะคะ ถ้าพี่เอา0ไปแทนข้างบนก็จะได้ลบ2ไซน์0 cos 0ส่วนด้วย0คูณลบ ไซน์0บวก cos 0ข้างบนเนี่ยเป็น0แต่ข้างล่างมันเป็น0บวก1เท่ากับ0ส่วน1 0ส่วน0ก็คือ0โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ0นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไป ข้อสุดท้ายเป็นข้อ3นะคะ เป็นลิมิต tan x ส่วนด้วย x กำลังสอง x เข้าใกล้0ทางด้านลบ โอเค step แรกก็คือเอา0ไปแทนที่ตำแหน่ง x ได้แทน0ทางด้านลบ0กำลังสอง pattern นี้เป็น tan คือ sin ส่วน cos sin 0อันนี้เป็น0ส่วน0พออยู่ใน pattern 0ส่วน0เรียบร้อย ก็ทำการ diff บน diff tan ได้ sec กำลัง 2x diff ข้างล่างได้ 2x เมื่อ x เข้าใกล้0ทางด้านลบ เสร็จแล้วเอา0ไปแทนที่ตำแหน่ง x รอบหนึ่ง โอเค sec ศูนย์ sec ศูนย์เนี่ย sec คือส่วนกลับของ cos ใช่ไหม ส่วนกลับของ cos cos ศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่งข้างบนได้หนึ่งแต่ข้างล่างเป็นศูนย์หนึ่งส่วนศูนย์ทางด้าน ลบ หนึ่งส่วนศูนย์ทางด้านลบได้ลบ infinity นะคะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็โจทย์3ข้อพอเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ